สวัสดีครับท่านผู้ชม บ่ายวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธ หลังจากเสร็จกิจรับกิจนิมนต์ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลดงมูล ในช่วงเช้าที่ผ่านมาหลวงตาก็เดินทางไปให้พรนะครับ ที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์แล้วก็เดินทางกลับมายังป่าช้าบ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ เพื่อมาสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับในช่วงบ่ายที่ผ่านมา วันนี้บรรยากาศพี่น้องประชาชนก็มารอร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมกับหลวงตาบุญชื่นนะครับบรรยากาศก็คึกคักเหมือนเดิม ก็มีการออกโรงทานเตรียมข้าวปลาอาหารสำหรับญาติธรรมที่จะมาร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ พี่น้องบางส่วนก็ได้เริ่มทำการก่อสร้างประตูนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่ช่าง ซึ่งก็หยุดไปช่วงหนึ่งเนื่องจากว่าสถานการณ์ฝนตกนะครับ ฝนตกนี่ก็ก่อสร้างไม่ได้ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วก็ได้สร้างต่อประตูที่จะสร้างเป็นประตูบุญ ล้อมรอบป่าช้าบ้านคำศรีป่าอนุรักษ์ผืนสุดท้ายเป็นป่าชุมชนนะครับพร้อมทำรั้วรอบขอบชิด ปีนี้พรรษาที่สิบหกหลวงตาได้เดินทางมาจำพรรษาที่นี่ก็เลยได้ร่วมอนุรักษ์ป่าชุมชนร่วมกับชาวบ้านนะครับวันนี้เราก็มีบรรยากาศให้ได้รับชมกันร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นแล้วก็ดูบรรยากาศการออกโรงทานของพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้บรรยากาศคึกคักฝนไม่ตกอากาศดีท้องฟ้าแจ่มใส ก็คิดว่าอีกไม่นานการก่อสร้างก็คงจะแล้วเสร็จนะครับ วันนี้เรามาชมบรรยากาศและร่วมอนุโมทนาสาธุบุญพร้อมกัน
สัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังสังฆังสรณังคัจฉ มิตติยัมปิพุทธังสรณัง
ฝนตกแรงมากนะครับตอนนี้ตกหนัก นะครับ ฝนฝน มีโรงทานครับเชฟญี่ปุ่น วันนี้ มีเจ้าภาพใหญ่ใจดีใจบุญ